พบกันอีกแล้วนะคะกับเซลล์กิ่งอีซูซุธัญบุรีคลอง10ค่ะวันนี้นะคะกิ่งอยู่กับรถคันนี้เลย Mu-X รุ่น Ultimate เป็นตัวท็อปนะคะแต่ยังไม่ท็อปสุดนะ
เครื่องยนต์ 1.9 ราคา 1,544,000 บาทค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ 3.0 ราคา 1,589,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นสีขาวมุกจะบวกเพิ่ม 12,000 นะคะ
และคันนี้จะเป็นสีเทาไอเกอร์โอเปกคันใหม่ที่จะออกสีเทาอ่อนๆนะคะ
เรามาดูกันนะคะว่ามีการเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มออปชันอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้าดีกว่าค่ะ
ดีไซน์ด้านหน้านะคะ จะปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้หรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ก็จะเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟ Bright LED Projector ค่ะ ที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED เช่นกันค่ะแล้วก็จะมีช่องลู่ลมมาให้นะคะ ส่วนของตัวกันชนก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเดียวกับตัวเซ็นเซอร์รอบคัน
รถ
8 จุดมีให้เหมือนเดิมนะคะ ข้างหน้า 4 ข้างหลัง 4 ค่ะ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะคะ จะเป็นก้านใบพัดแบบนี้เลย จะเป็น two-tone นะคะ สีดำตัดด้วยสีเงินแบบนี้เลยค่ะ ที่ปัดน้ำฝนจะเป็นแบบ built-in นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างเป็น LED นะคะ แล้วก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถไดข้างจะเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีเงินแบบนี้เลยนะคะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ จะเปลี่ยนโฉมใหม่เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหลัง LED นะคะจะตัดด้วยสีดำเนาะจะอยู่ในโคมเดียวกัน มีโลโก้อีซูซุให้ความรู้สึกว่ามันสวยมาก แล้วก็จะเป็นไฟแบบ LED เต็มระบบเลยนะคะ ให้ความรู้สึกว่ามันคมมากยิ่งขึ้นดันทรงสปอร์ตมากด้วยค่ะ
นะ
แล้วก็จะมีลูกเล่นดีไซน์ตรงกลางค่ะที่ตัดด้วยสีดำให้ความรู้สึกว่ามันเฉี่ยวมากเลย เพิ่มหูลากจูงมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ diffuser ของเขาจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยให้ความรู้สึกว่ามันแบบมันตัดกันดีสปอยเลอร์ก็จะให้มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ฝาท้ายก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ step sensor ก็คือการทำจังหวะเดินเข้าแล้วก็เดินออกฝาท้ายก็จะเปิดให้นะคะ จะพาเพื่อนๆไปชมภายในกันบ้างนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมท push start สามารถสั่งสตาร์ทรถจากด้านนอกได้ ด้านในก็จะมีไฟ daylight ambient light ซ่อนอยู่นะคะ เพิ่มความส่องสว่างมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็จะเป็นตัวลูกเล่นนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สาย สามารถตั้งค่าองศารถหรือว่าปิดระบบไฟฟ้า ADAS ได้ที่หน้าจอเลยนะคะจะช่องชาร์จแบตจะเป็นแบบไดซีทั้งหมดแล้วนะคะ
ระบบ
แอร์จะเป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวานะคะ ฝั่งนู้นร้อนฝั่งนี้หนาวสามารถปรับองศาอุณหภูมิได้เลยตามใจชอบค่ะ
พวงมาลัยในรุ่นของ Ultimate ขึ้นไปนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ด้านซ้ายจะเป็น multifunction ที่พวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่ารับโทรศัพท์ได้ ในส่วนของฝั่งขวาค่ะ จะเป็นตัวควบคุมความเร็ว Cruise Control สามารถวิ่งตามรถคันข้างหน้าได้ สามารถควบคุมพวงมาลัยได้นะคะ ก็สามารถตั้งค่าที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ
โล 5ของเราก็จะเพิ่มปุ่ม Regen เครื่องยนต์มาให้นะคะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีระบบ ADAS ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ จะช่วยในเรื่องของเบรกฉุกเฉินด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของเราเมื่อมีวัตถุอะไรมากีดขวางนะคะ ก็จะเบรกให้แบบอัตโนมัติเลยระบบ
ในส่วนของ
ADAS เดี๋ยวกิ่งจะมาอธิบายในคลิปถัดไปแล้วกันนะคะ เพราะมันมีความปลอดภัยชั้นสูงเยอะมากๆเลย เบาะจะเป็นเบาะหนัง Coolmax นะคะ แล้วก็ปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า จะเป็นลวดลายใหม่แบบนี้เลย เป็นสีครีมอ่อนๆนะคะ ในส่วนของด้านหลังของเรานะคะ ที่เด่นๆเลยนะคะ ก็จะเป็นช่องปลั๊กไฟ จะเป็นไดซ์ทั้ง C ทั้ง 2 ช่องเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นที่วางของที่วางโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำ พิงแขนอันนี้ก็จะมีมาให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พับเป็นแบบ one touch เหมือนเดิมนะคะ ข้างหลังก็จะกว้างมากๆเลยค่ะ
ความโดดเด่นของตัว Ultimate เรียกได้ว่าครบจบในคันเดียวเลยนะคะ ออปชันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคู่ค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับกิ่งได้เลยนะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย